มาแจก 2 ไอเดียเมนูเอาไว้ทำดับร้อนในหน้าร้อนนี้กันค่ะ แน่นอนว่ากาแฟส้มต้องมาแหละนะ อีกแก้วก็จะเป็นเมนูสตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้ค่ะ วันนี้ลีจะใช้แยม Best Foods รสส้มกับรสสตรอเบอรี่นะคะลีซื้อแยมแบบหลอดมาเพราะว่าใช้ง่ายแถมยังทำมาจากเนื้อผลไม้แท้ๆ มีวิตามินซีสูงอีกด้วยค่ะ เมนูแรกที่จะทำเป็นกาแฟส้มค่ะลีจะสกัดกาแฟนะคะ 42 ml ค่ะ และนี่เลยค่ะ แยมส้มนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ 30 กรัม ตามด้วยโซดา 120 ml นะคะ คนให้เนื้อส้มกับโซดาผสมกัน จากนั้นก็เติมน้ำแข็งแล้วก็ตกแต่งด้วยชิ้นส้ม 1 ชิ้นค่ะ แล้วลีก็จะราดด้วยช็อตกาแฟแบบนี้เลย ตกแต่งด้วยชิ้นส้มด้านบนอีก 1 ชิ้น เป็นไงคะ น่าทานไหม ไปต่อกันที่เมนูที่ 2 เลยค่ะ มัทฉะสตรอเบอรี่นะคะ ก็ใส่ผงมัทฉะ 3 กรัมค่ะ กับน้ำร้อนนะคะ 40 ml แล้วก็ตีตีมัทฉะนะคะ ให้ละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเตรียมแก้วเลยลีจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ก็บีบลงไปเลยค่ะฉ่ำๆนะคะ
ตอนบีบลงเนื้อแยมก็คือหอมมากค่ะ แล้วก็ลีจะใส่นมสดนะคะ 100 ml จากนั้นนะคะก็คนให้แยมสตรอเบอรี่กับนมสดเข้ากันค่ะ เติมน้ำแข็ง
จากนั้นก็ราดด้วยมัทฉะแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ ดูน่าทานไหม เมนูมัทฉะสตรอเบอรี่นะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่ก็คือหอมมาก รสชาติหวานละมุนค่ะ หวานแบบกำลังดี อร่อยลงตัวสุดๆ ส่วนเมนูกาแฟส้มนะคะ ก็คือหอมกลิ่นเปลือกส้มมากๆ มีความได้เคี้ยวเปลือกส้มด้วยนะ ตอนดื่มเข้าไปเข้มข้นซาบซ่าสุดๆบอกเลยว่า 2 เมนูนี้ทานแล้วอร่อยสดชื่นดับร้อนได้แน่นอน เซฟไว้ทำตามลีด่วนๆเลยค่ะ
แล้วแยม Best Foods เนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายๆเลย หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะทุกคน ไปหาซื้อมาทำตามกันนะ